สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI ร่วมกับสมาคมแผ่นวงจรพิมพ์ไทยและสมาคมแผ่นวงจรพิมพ์ฮ่องกง ร่วมจัดงานเทกก้า เพื่อประกาศจุดยืนสำคัญต่ออุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ไทย ในการเป็นฐานการผลิตวงจรอิเล็กทรอนิกส์ชั้นนำในตลาดโลก พร้อมด้วยผู้สนับสนุนการจัดงาน สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน บริษัท KCE อิเล็กทรอนิกส์จำกัดมหาชน บริษัทออโรเม็กจำกัด บริษัทมิตซูบิชิอิเล็กทริกแฟคทอรี่ออโตเมชั่นประเทศไทยจำกัด และบริษัทเดลต้าอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชนครับ
ก็อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญกับเศรษฐกิจไทยมายาวนานนะครับ แล้วก็เป็น1ใน 5 อุตสาหกรรมยุทธศาสตร์ที่ BOI ได้กำหนดเป็นเป้าหมายสำคัญในการดึงการลงทุนในช่วง 4 ปีข้างหน้านะครับโดยเฉพาะกลุ่มผู้ผลิตแผ่นวงจรพิมพ์หรือ PCB เนี่ยซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกประเภทนะครับ แล้วก็เป็นอุตสาหกรรมพื้นฐานที่จะต่อยอดไปสู่อุตสาหกรรมเป้าหมายที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรม EV โทรคมนาคม อุปกรณ์การแพทย์ระบบดิจิตอลนะครับ คอมพิวเตอร์ต่างๆ รวมทั้งระบบ automation แล้วก็หุ่นยนต์ล้วนแล้วแต่ต้องมี PCB เป็นหัวใจสำคัญของอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นทาง BOI ก็ได้เห็นความสำคัญในเรื่องนี้ ได้ร่วมเป็นโอกาสดีนะครับที่ได้ร่วมมือกับทางสมาคมแผ่นวงจรพิมพ์ไทย ทางท่านนายกสมาคมพิธานนะครับ ในการจัดงานครั้งนี้ขึ้นมาในเดือนกรกฎาคมปีนี้นะครับ ระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 กรกฎาคมที่ไบเทคกรุงเทพนะครับ ซึ่งจะเป็นงานสำคัญที่เราจะได้ประกาศศักยภาพของประเทศไทย ในการเป็นผู้นำของอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์โดยเฉพาะ PCB ในภูมิภาคอาเซียนนะครับ แล้วก็รวมทั้งเราอยากเป็นฐานการผลิตชั้นนำของโลกในอนาคตด้วย แล้วก็อีกประการคือเป็นเวทีสำคัญที่จะนำไปสู่การเจรจาทางธุรกิจระหว่างประเทศ ระหว่างผู้ผลิตในอุตสาหกรรม PCB และ supply chain ทั้งหมดในอุตสาหกรรมนี้นะครับ แล้วก็เป็นโอกาสสำคัญที่จะได้แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาแล้วก็ยกระดับอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ในอนาคตด้วยครับ
ในด้านของพิธานะคะอยากให้ช่วยพูดถึงความสำคัญของอุตสาหกรรมด้านนี้สักนิดนึงค่ะว่ามันสำคัญยังไงแล้วมันจะสามารถเติบโตในตลาดโลกยังไงได้บ้างคะ
ครับผมจริงๆแล้วประเทศไทยเป็นประเทศที่PCB ค่อนข้างโตอยู่แล้วนะครับ เป็นอันดับ 6 ของโลกนะครับ จริงๆรองลงมาจากอเมริกากับยุโรปนะครับ แล้วก็ญี่ปุ่น เกาหลีแล้วก็ จีนนะครับ จริงๆ Southeast Asia เนี่ยเราเป็นเบอร์หนึ่ง นะครับ แล้วเราก็มี opportunity ที่จะเติบโตค่อนข้างเยอะ ช่วงหลังหลังจากที่มีtrade war ระหว่างอเมริกากับทางจีนนะครับทำให้ supplier หลากหลายเจ้าเนี่ยพยายามที่จะ Move ฐานการผลิตเป็น China plus one นะทำให้หลาย ๆ ที่เนี่ยมองหาฐานการผลิตใหม่ นะครับแล้วระหว่างนี้เนี่ยก็ทาง BOI ก็ได้คุยกับหลายเจ้าทำให้จริง ๆ แล้วเรา attract เนี่ย investment ได้เยอะมากในช่วงนี้นะครับผมว่าช่วงนี้เป็น ช่วงที่ค่อนข้าง critical นะครับเพราะว่า มีนักลงทุนต่างประเทศที่พร้อมที่จะเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วจะทำให้ตลาด PCB เนี่ยในเมืองไทยเนี่ยเติบโตนะครับอย่างที่เรียนคือมากกว่า 6 เท่าภายใน 2 ปี คือณวันนี้เนี่ยเรามีโรงงาน PCB อยู่ประมาณ 7 โรงในเมืองไทยนะครับ แต่ในอีก 2 ปีข้างหน้าเนี่ยมีโปรเจกต์ที่ขอ BOI แล้วเนี่ย36 โปรเจกต์ เป็นเงินประมาณ 96,000 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยและยังมีโปรเจกต์อีกหลายโปรเจกต์ที่ยังไม่ได้ขอ BOI แต่ยังกำลังดำเนินเรื่องอยู่ เพราะฉะนั้นผมว่า opportunity ที่เราจะโตนะครับขึ้นไปเนี่ยจากเดิมปีที่แล้วที่เราอยู่ประมาณ 1,500 ล้านเหรียญนะครับหรือประมาณ 47,000 ล้านบาทเนี่ย เรา forecast ว่าภายใน 2 ปีเนี่ยยอดขาย PCB ในเมืองไทยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 8,000 ล้านเหรียญหรือประมาณ 270,000 ล้านบาทครับผม
จากการเติบโตของอุตสาหกรรมเนี้ยค่ะคุณพิพันธ์มองว่าอะไรคือจุดแข็งและก็ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ธุรกิจของเราในประเทศไทยค่ะสามารถแบบว่าเติบโตได้ขนาดเนี้ย
จริงๆแล้ว หลังจากที่มี Trade War นะครับอย่างที่ท่านนฤตม์พูดนะครับนักลงทุนต่างชาติก็พยายามหา location ที่จะมาลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมืองไทยเนี่ยมีความพร้อมในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าการสนับสนุนการลงทุนนะครับ บุคลากรนะครับทรัพยากรทางน้ำนะครับไฟ หลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เป็น ฐานการผลิตที่ค่อนข้างน่าสนใจของต่างชาตินะครับแล้วต่างชาติก็มองว่า ใน Southeast Asia เนี่ยเมืองไทยค่อนข้างจะเป็น ตัวเลือกที่เป็นอันดับหนึ่งนะครับทำให้ต่างชาติหลายประเทศเนี่ยตัดสินใจลงทุนที่จะมาลงทุนในประเทศไทยครับผม
ในส่วนของการจัดงานที่จะเกิดขึ้นนะคะภายในงานมันจะมีอะไรยังไงบ้างคะสำหรับวันที่ 24 ถึง 26 อะ
ภายในงานจะมีทั้งผู้ผลิตนะครับ supplier เทคโนโลยีนะฮะรวมไปถึงเทคโนโลยีการผลิต แล้วก็ อุปกรณ์ทั้งหลายในการผลิต PCB ทั้งหมด รวมกระทั่งไปถึง PCBA PCB Flex PCB HDI คือทุกเทคโนโลยีของ PCB จะอยู่ในงานนะครับ รวม full supply chain เลยครับ ทั้ง ecosystem จะอยู่ในงานหมดนะครับ
คาดหวังกับการจัดงานครั้งนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ผมว่าเราก็คาดหวังพอสมควรนะครับ เราforecast ว่าจะมีผู้จัดงานมาร่วมประมาณ 300 เจ้านะครับจากทั่วโลกนะครับ แล้วก็มีผู้เข้ามา หมายถึงว่าบริษัทที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยประมาณ 3,000 บริษัทนะครับ ผมว่าเราทำปีแรกนะฮะอันนี้ก็คือเป้าหมายของเราในปีแรกครับผม